สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ กลายเป็นข่าวเศร้าในวงการเพลงลูกทุ่งอีกครั้ง เมื่อครูชลธี ธารทอง ครูเพลงชื่อดังเสียชีวิตแล้วในวัย แปดสิบห้า ปี เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากเข้ารักษาตัวด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยใช้เวลารักษาตัวนานกว่า สาม เดือน และเสียชีวิตอย่างสงบ ณ โรงพยาบาลศิริราช เราไปฟังประวัติครูชลธี ธารทองกันนะคะ ครูชลธี ธารทองมีนามเดิมว่าสมนึกทองมา เป็นนักประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งที่มีผลงานเพลงเป็นที่รู้จัก และได้สร้างนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดังหลายคนประดับวงการเพลงในประเทศไทย ครูชลธี ธารทองได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นักประพันธ์เพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครูชลธี ธารทองเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ พ่อมีอาชีพรับจ้างเร่ร่อนไปทั่ว แม่เจ็บท้องคลอดตอนกำลังเกี่ยวข้าวและตกเลือดตายตั้งแต่ครูชลธีอายุได้หกเดือน ครูชลธีเข้าเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งที่โรงเรียนวัดแก้วศิลารามที่ชลบุรี มาต่อชั้นประถมปีที่สี่ที่โรงเรียนวัดโคกขี้หนอนชลบุรี จบการศึกษาชั้นมัธยมจากโรงเรียนประชาสงเคราะห์อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี จากนั้นก็ย้ายมาอยู่กับญาติที่ราชบุรี ครูเคยผ่านงานมาหลากหลายทั้งทำนาทำไร่ขุดดินเผาถ่าน ช่างไม้ ก่อสร้าง นักมวยลิเก นักพากย์หนัง หางเครื่อง กรรมกร และนักร้อง ครูชลธีสนใจการร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เล็ก และเคยเป็นนักร้องเพลงเชียร์รำวงของวงดาวทอง ซึ่งเป็นเชียร์รำวงชื่อดังอีกวงของยุคนั้น ต่อมาสมัครเข้าเป็นนักร้องในวงดนตรีของสุรพลสมบัติเจริญ ราชาเพลงลูกทุ่งไทย และได้ขึ้นเวทีในวันที่มาสมัคร แต่เนื่องจากไม่มีที่พักในกรุงเทพ จึงต้องเดินทางไปกลับกรุงเทพราชบุรี ขณะเดียวกันก็ไม่ชำนาญเส้นทางในกรุงเทพ จึงมาเข้าวงสายตลอด สามวันถัดมาจึงถูกไล่ออก จากนั้นก็มีผู้ชักชวนให้มาอยู่กับวงลิเกและพากย์หนัง ก่อนจะบวช หลังจากสึกมาก็เป็นหางเครื่องอยู่กับวงเทียนชัยสมยาประเสริฐ ที่มีนักร้องดังอย่างผ่องศรีวรนุช ซึ่งเป็นภรรยาร่วมอยู่ด้วย แต่ลาออกจากวงเพราะถูกกล่าวหาว่า ขโมยทองของนักร้องในวงระหว่างที่รถของคณะเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำ ต่อมาครูชลธีได้สมัครประกวดร้องเพลงที่จัดโดยวงรวมดาวกระจายของครูสำเนียงม่วงทอง โดยใช้เพลงที่เขาแต่งขึ้นเอง ซึ่งตอนนั้นเขาก็ชนะ และครูสำเนียงรับให้มาอยู่ร่วมคณะ แต่ไม่ได้ขึ้นร้องเพลงเพราะนักร้องเต็ม และครูสำเนียงเป็นคนตั้งชื่อให้เขาว่า ชลธีธารทอง หลังจากอยู่มาปีครึ่ง ครูชลธีจึงได้ขึ้นร้องเพลง และต่อมาได้อัดแผ่นเสียงรวมสี่เพลง แต่ไม่ดังสักเพลง ระหว่างนั้นถ้ามีเวลาว่าง ครูก็ได้ศึกษาวิชาแต่งเพลงอย่างเป็นกิจจลักษณะจากครูสำเนียง และก็ได้นำความรู้ความสามารถในการเขียนโคลงฉันกาบกลอนมาใช้ในการแต่งเพลง ระหว่างที่อยู่วงรวมดาวกระจายนี้เอง ที่เพลงพอหรือยังของครูชลธี ถูกศรคีรีศรีประจวบนำไปร้องจนประสบความสำเร็จ แต่ไม่มีใครเชื่อว่าครูเป็นคนแต่ง เพราะเพลงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ครูไปหลงรักสาวร่วมวงรวมดาวกระจายแล้วก็อกหัก เลยแต่งเพลงนี้นำมาร้องแก้กลุ้ม พอดีมีนักร้องชายในวงอีกคนเกิดชอบ ก็มาขอไปร้องบนเวที ต่อมานักร้องคนนั้นโดนไล่ออก และได้ไปอยู่กับวงศรคีรี และเมื่อศรคีรีได้ยินเพลงนี้จึงถามว่าใครแต่ง นักร้องคนนั้นได้บอกว่าเขาแต่งเอง ศรคีรีจึงขอเอามาอัดแผ่นเสียงโดยใช้ชื่อคนแต่งว่าศรคีรี เมื่อครูชลธีธารทองออกมาทักท้วง ศรคีรีก็ได้มาอธิบายจนเป็นที่เข้าใจกันทุกฝ่าย ครั้งที่อยู่ร่วมกับวงดาวกระจาย ครูชลธีมีโอกาสบันทึกเสียงสี่เพลง แต่ไม่ดังสักเพลง ต่อมาครูชลธีถูกไล่ออกจากวงรวมดาวกระจาย ในข้อหาดังแล้วแยกวง ซึ่งไม่เป็นความจริง จากนั้นก็มีนายทุนออกเงินตั้งวงให้ชื่อวงสุรพัฒน์ แต่ก็ไปไม่รอด ขณะที่เพลงของครูก็ขายไม่ค่อยได้ เพราะคนไม่รู้จักชื่อเสียง ก็พอดีกับศรคีรีมาขอให้ช่วยแต่งเพลงให้ แต่พอครูแต่งเพลงชุดนั้นเสร็จ ศรคีรีก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเสียก่อน ครูชลธีจึงตัดสินใจหันหลังให้วงการเพลง และหอบครอบครัวไปช่วยพ่อตาแม่ยายทำไร่ข้าวโพดที่แก่งเสือเต้น แต่ก่อนจะไปจากกรุงเทพ ครูบังเอิญไปพบกับเด็กล้างรถที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวบุคโล ซึ่งมีเสียงถูกใจ จึงได้มอบเพลงสองเพลงที่กะจะให้ศรคีรีกับเด็กคนนั้นไปโดยไม่คิดเงิน ต่อมาเด็กคนนั้นก็คือสายันสัญญา ที่โด่งดังจากเพลงลูกสาวผู้การและแหม่มปลาร้าที่ครูมอบให้ในวันนั้น เมื่อสายันสัญญาโด่งดัง ครูชลธีจึงถูกมนเมืองเหนือ เรียกตัวกลับกรุงเทพเพื่อให้มาแต่งเพลง ทำให้ลูกศิษย์คนต่อมาของครูก็คือเสกศักดิ์ผู้กันทอง โด่งดังจากเพลงทหารอากาศขาดรัก จากนั้นครูชลธีก็ตั้งหน้าตั้งตาผลิตผลงาน และสรรหานักร้องคุณภาพออกมาประดับวงการอยู่เนืองๆ จนประสบความสำเร็จอย่างมาก และในที่สุดก็ได้รับฉายาจากยิ่งยงเสด็จญาติ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ไทยรัฐว่าเทวดาเพลง ชลธีธารทองเคยหันมาจับธุรกิจทำวงดนตรีลูกทุ่ง โดยทำวงกับสุริยันส่องแสง แต่ปรากฏว่านักร้องนำถูกยิงตายเสียก่อน ครูเลยต้องเป็นหนี้ยกใหญ่ บทเพลงของครูชลธีธารทองมีจุดเด่นในการเลือกสรรถ้อยคำ ในลักษณะของกวีนิพนธ์มาใช้ในการแต่งเพลง เนื้อหามีสาระส่งเสริมคุณค่าวิถีชีวิตไทย ท่วงทำนองเพลงก็มีความไพเราะตรึงใจผู้ฟัง บทเพลงมีความดีเด่นในศิลปะการประพันธ์ที่ใช้ฉันทลักษณ์หลายรูปแบบ เป็นนักแต่งเพลงที่แต่งทั้งคำร้องและทำนองเพลงเอง ผลงานเพลงล้วนแต่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักฟังเพลง สร้างนักร้องลูกทุ่งให้มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น สายันสัญญา ยอดรักสลักใจ ก๊อตจักรพันธ์ สอนเพชรสอนสุพรรณ สดใสรุ่งโพธิ์ทอง เสรีรุ่งสว่าง เอกพจน์วงนาค แอดคาราบาว มนต์สิทธิ์คำสร้อย ดำรงวงทอง เป็นต้น ครูชลธีมีลูกสองคนที่เกิดกับภรรยาคนแรก คือคุณเอกรินทองมาหรือหนุ่ม กับคุณชลาลัยทองมาหรือแนน ส่วนภรรยาคนที่สองคือคุณศศิวิบลทองมาหรือครูปุ้ม ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวครูชลธีธารทองมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณมากนะคะ